นี่คือเครื่องจักรสำคัญในงานก่อสร้างสะพานในประเทศจีนครับ เครื่องจักรใหญ่ยักษ์ตัวนี้มีชื่อว่า Bridge Girder Erector ซึ่งช่วยติดตั้งคานสะพานขนาดใหญ่ได้อย่างปลอดภัยและแม่นยำครับ มันออกแบบมาเพื่อยกและติดตั้งคานสะพานสำเร็จรูป บนโครงสร้างที่กำลังก่อสร้าง ใช้ในงานสะพานทางด่วนและรถไฟความเร็วสูง ข้อดีของการใช้งานเครื่องนี้คือ ปลอดภัย ประหยัดเวลา ใช้งานในพื้นที่ที่จำกัด เหมาะสำหรับทางรถไฟที่เครนไม่สามารถตั้งได้ วิศวกรและช่างเทคนิคต้องได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวด เพราะการติดตั้งคานแต่ละชิ้นต้องแม่นยำสุดๆ มันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับระบบความปลอดภัยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ สรุปมันเป็นเครื่องจักรที่ช่วยในงานก่อสร้างสะพานให้รวดเร็วและปลอดภัย และทันสมัยสุดๆ ประเทศจีนซุมื้อนี้เพิ่นก็เป็นผู้นำในหลายๆด้านครับ บ่ว่าสิเป็นทางด้านวิศวกรรม ทางด้านเทคโนโลยี โอ้ย สุดยอดอีหลีเพิ่นนี่ ไผเคยเห็นเครื่องนี้ทำงานจริงคอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ